<laughs> อ่ะทีนี้เข้าเรื่องของเรา แล้ววิตามินซีแบบไหนที่เหมาะกับผิวนะคะ กรดของวิตามินซีไม่ว่าคุณจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ตาม ไม่ควรเกิน 10%จะถือว่ามีความเข้มข้นและเหมาะสมให้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด นะคะ ทีนี้แล้วก็ ผลิตภัณฑ์นั้นต้องเป็น L ascorbic acid นะคะ แล้วก็ ตัวอื่นมันก็จะเป็นตัวที่เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เพิ่มเข้ามานั่นเอง ไม่ควรใช้กรดล้วนๆ ควรจะมีส่วนผสมของพืชของอะไรที่มันเป็นแบบเป็นธรรมชาติ มันจะทำให้วิตามินซีเนี่ยเข้มข้นแล้วก็เห็นผล 100%นะคะ เห็นไหมข้อสุดท้ายเขาก็ยังมาบอกอีกว่าต้องใช้คู่กับครีมกันแดดแล้ว 50 บวก PA บวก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 มันมียี่ห้อไหนนอกจากของเรานะคะ สุดยอด วันนี้เข้าเรื่องเราจะมาพูดถึงวิตามินซี HA Daily Serum นะคะ <laughs> HA Triple Daily Serum คือซึ่งนะคะเขาจะเป็นเซรั่มผสมสดด้วยลดเลือนริ้วรอยแห่งวัยด้วย แล้วก็เผยผิวกระจ่างใสอิ่มฟูด้วยนะคะนี่เลยของเราดียังไงบอกไปแล้ว วิตามินซี100%หาไม่ได้อีกแล้ว และนะคะไปเปิดส่วนผสมให้เขาดูว่าของเราเป็น L ascorbic acid 10%พอดีพอดีนะคะ 10%ซึ่งเหมาะกับค่าของผิวด้วย แล้วบวกจากสารสกัดจาก Acerola Cherry ของฟาร์มนิวทริไลท์ด้วย แค่ 2 ตัวนี้รวมกันเห็นไหม ทั้งลดเลือนริ้วรอยผิวกระจ่างใส แล้วก็มีสาร antioxidant เพื่อปกป้องผิวครบไหมคะ ครบเลยนะคะ เห็นไหม100%ปกป้องผิวมันไม่ใช่แค่ปกป้องปัจจุบันนะ ปกป้องด้วยพลังจากสารต้านอนุมูลอิสระปกป้องสู่อนาคตพุ่นมันไม่เป็นว่าท้าตรงนี้สวยตัวนี้นะ สวยยาวๆถึงอนาคตด้วยนะคะ ปกป้องผิวจากมลภาวะด้วย แล้วที่สำคัญ น่าจะยังไม่มียี่ห้อไหนที่ทำได้เหมือนเรานะ ที่แบบว่ามีผงวิตามินซีใน ActiCap แล้วเอามาผสมให้เราใช้แบบ คือเราใช้เองผสมเองสูตรเอง เพราะว่าวิตามินซีเรารู้อยู่แล้วว่ามันจะบ่สามารถถือความร้อนได้ผลมันก็คือจะเสื่อมเลย แต่ของเราคือแยกออกมาแล้วให้เรามาผสมใช้เอง และขวดหนึ่งใช้ให้หมดเลยนะคะ ภายใน 3-4 วัน อย่าทาแบบขี้ถี่ทาให้หมด ตอนนี้ดิฉันทดลองมาได้ยินเพื่อนๆพี่ๆเนาะบอกว่าให้ใช้ให้หมดภายใน 15 วันนี้ฉันใช้แล้วนะคะ15มือเบิดคือผิวเปลี่ยนจริงๆ ตัว hyaluronic acid 3 ชนิดนี่ คือแค่ตัวเนี้ยมันก็คุ้มกว่าอันอื่นแล้วเนอะไหม เพราะว่าเขาจะเติมน้ำให้ผิวด้วย ดูชุ่มชื้นอิ่มฟู แล้วก็บำรุงล้ำลึกถึงชั้นเซลล์ผิวช่วยให้ผิวนุ่มเด้ง แล้วของเราอ่ะ คือเขาจะยกระดับการลดเลือน แล้วก็เขาจะไปช่วยไอ้ตัว skin barrier ผิวชั้นแรกให้แข็งแรงด้วย นะคะ นอกจากให้ชั้นแรกแข็งแรงแล้วตัว ชั้นที่ 2 ที่ 3 ก็คือทำงานถึงชั้นที่ 3อ่ะดันให้ผิวแบบเสริมคอลลาเจนจากที่คอลลาเจนมันพังๆใช่ไหมมันก็ทำให้แบบตั้งขึ้นซ่อมแซมนั่นไหมผุ่นสุดยอดอีหลีเด้แล้วก็คือมีส่วนผสมของเมล็ดเชียขาวด้วยนะคะ ซึ่งเป็น superfood เนี่ยเห็นไหมตัวเมล็ดเชียขาวนี่แหละค่ะ มันจะช่วยให้ตัว skin barrier ของเราเนี่ยแข็งแรงนะคะ ดิฉันชอบมากตรงทำให้ผิวดูเรียบเนียน ผู้หญิงถ้าผิวไม่ผิวสีดำสีขาวกะซ่าง แต่ถ้ามันเนียนมันสวยหมดนะคะอ่ะนะคะ ดียังไงไม่อุดตันแหละ ผ่านการทดสอบแหละ ผ่านการโดยแพทย์ผิวหนังด้วย แล้วก็ ทางคลินิกด้วยนะคะ แล้วก็เหมาะด้วยสำหรับผิวแพ้ง่ายบ่ต้องย่านนะคะ อันนี้คือผลนะคะ ผลจากการทดลองเนาะของบริษัทนะคะ เราก็สามารถใช้ได้เนาะ5 วัน อันนี้ก็ตรง เขาเรียกว่าอะไรดีดิฉันก็มีนะคะ เปิดหน้าให้ดูอีกก่อน <laughs> ตรงนี้อาหารหนาไปทางไหนตรงนี้ดิฉันก็ยังมีอยู่ แต่เมื่อก่อนหน้านี้คือแบบนะคะ เหมือนแบบเป็นหนีลอยลาน มันจะมาจากไหนก็ไม่รู้ริ้วรอยจากการแสดงอารมณ์นะคะ นี่การใช้นะคะ ไม่ได้ยากเลยหมุนออก มันก็จะมีฝาที่แคป ถ้าใครแบบอยากรู้วิธีใช้ไปติดตาม Facebook ฉันได้นะคะฉันทำไว้เลย <laughs> หมุนออกแล้วก็กดป๊อกลงไปนะคะ นี่นะคะ ไอ้สัญลักษณ์เหล่านี้นี่หามาไม่ได้ง่ายๆนะ ปราศจากไอ้พวกเนี้ย mineral oil พาราเบน พาทาเลซัน กลุ่มซัลเฟต แล้วก็ไซลิกซิลิโคน เป็น clean beauty แน่ๆนะคะ วีแกนรับรองนะคะ แล้วก็ไม่ทดลองกับสัตว์เนาะ โอเค อันนี้ก็คือที่ฉันเก็บไว้แล้วก็คือใช้เองซีบอกว่าใครจะรีวิวก็ช่าง ผลของใครก็ช่าง มันบ่ทอผลของเจ้าของนะคะทำไมถึงกล้าใช้เยอะขนาดนี้ อันนี้ความในใจ ลูกค้าส่วนใหญ่ของดิฉันก็จะเป็นกลุ่มคุณนาย กลุ่มคนมีเงิน เขาสิใช้วิธีการฉีด เขาใช้กับดิฉันทำหน้า มันบ่งามเร็ว เขาจะไปฉีด ดิฉันแบบฉันสีใส่ให้เห็นเลยว่า Artistry มันดียังไง ฉันก็แบบใช้ด้วยการแบบใช้แบบตั้งใจอะใส่อยากให้เขาเห็นว่า มันใช้แล้วมันเปลี่ยนไม่ใช่แบบถือกระตาไปเฮ็ดหน้านะเจ้าของยังดำปื้อๆใช่ไหมนึกออกไหม ก็คือแบบใช้แบบใช้อย่างนี้เลยใช้นะคะ ใช้ถึงบอกว่าประทับใจยังไงเนาะอันนี้คือ 16 เดือน 10 ก็คือเดือนที่แล้วเนาะคือกะว่าวันที่ 1อ่ะต้องหมดอ่ะ1/11ต้องหมดนะคะมันกับเบิร์ดอีลี <laughs> แต่มันก็เกินมาอยู่ 3-4 วันนะคะ ก็โอเคก็มันหมดไหมหมดวันที่3ฉันก็เริ่มขวดใหม่3/11ทำไมถึงต้องเขียนไว้มันต้องเขียนว่าตั้งใจจะให้หมด1ขวดน่ะให้มันเบิดภายใน15มื้อนะคะอ่ะอันนี้คือสภาพหน้า อันนี้คือดีขึ้นเยอะแล้วนะคะ ดีขึ้นหลายเลยด้วยนี่ มันก็ยังมีอยู่นะคะ ถึงบอกว่าไม่ต้องไปเอารีวิวใครหรอก เอารีวิวเจ้าของแหละดีที่สุดนะคะ อันนี้ก็คือ 5 วันผ่านไปก็พยายามใครที่กำลังจะใช้หรือว่าใช้แล้วเก็บภาพปัจจุบันไว้เลยนะ เพราะว่าอีก1เดือนถัดไปคุณจะไม่เหมือนเดิม อีก1เดือนถัดไปคุณจะไม่เหมือนเดิม ภาพของคุณจะมีค่ามากๆเลยนะคะ อันนี้ก็คือเมื่อเช้านี่ใส่เสื้อตัวนี้เลย ตั้งใจทำภาพนี้ให้เพื่อนๆ <laughs> ที่จะบอกว่ารีวิวใครก็ไม่เท่ารีวิวเจ้าของนะคะใช้ยังไงก็คือบำรุงนะคะนี่เลยนะคะ ตามขั้นตอน cleanser toner serum moisture นะคะ แล้วก็ เขาเอิ้นมายังอะรอบดวงตาก่อนนะคะ แล้วก็ค่อย moisturizer แล้วก็ครีมกันแดด อย่าลืมนะว่า moisturizer ต้องเลือกให้เข้ากับผิวตัวเองนะคะ อันนี้ก็คือแบบที่ใช้อยู่เนาะบอเป็นแต่ใส่แต่หนาได้กินด้วยนะคะฉันก็กินด้วยเนาะ อันนี้ก็กินนะคะโคคิวเทนนี้จะเป็นของสามีนะคะ เขาก็จะรวมๆกัน โอเค อันนี้ก็คือใช้ก็คือตั้ง จะทำแบบนี้ไว้ให้downline ดูว่าแบบเจ้าใส่อย่างแน่เรียงลำดับการใส่นะคะ เอ๊ะนะคะ จริงๆดิฉันมีวิดีโอด้วยนะ